สุดอัศจรรย์พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์มี 6 นิ้ว ที่นครนายกชาวบ้านสแกซึงเชื่อเรื่องปาฏิหาริย์หลวงพ่อ 6 นิ้ว พากันมากราบไหว้ขอพร เมื่อยกองค์หลวงพ่อลงมาจากสารวัตรทีไรฝนตกลงมาทั้งๆที่แดดเปรี้ยงๆที่วัดสแกซึงตำบลเกาะโพอำเภอปากพลีจังหวัดนครนายกผู้สื่อข่าวได้ทราบข้อมูลจากชาวบ้านว่ามีพระพุทธรูปเก่าแก่และศักดิ์สิทธิ์เป็นที่สักการะบูชาของชาวบ้านสแกซึงที่มีความมหัศจรรย์และแปลกมากโดยพระพุทธรูปนั้นมี 6 นิ้วต่อมาผู้สื่อข่าวจึงได้ลงพื้นที่ไปสำรวจที่วัดสแกซึงและได้พบกับพระสุวิทย์จักกะธัมโมรักษาการแทนเจ้าอาวาสถามความเป็นมาของพระพุทธรูป 6 นิ้วแต่ท่านไม่สามารถตอบได้หมดเพราะเพิ่งมาอยู่วัดสแกซึงได้ไม่นานและได้แนะนำให้ไปหาผู้ใหญ่บ้านและผู้รู้เกี่ยวกับความเป็นมาจากนั้นผู้สื่อข่าวก็ได้พบกับนายสนอบุญเพื่อนผู้ใหญ่บ้านหมู่ 3และนายประชาใจผ่องกรรมการวัดสแกซึงจึงได้สอบถามความศักดิ์สิทธิ์ขององค์พระพุทธรูปที่มี 6 นิ้วพอได้พบเห็นองค์พระพุทธรูปจริงๆท่านมีนิ้วข้างขวา 6 นิ้วจริงๆจึงได้สอบถามความเป็นมาซึ่งทั้งสองคนได้ผลัดกันเล่าถึงความศักดิ์สิทธิ์ขององค์หลวงพ่อหกว่าขณะนั้นสมัยก่อนมีโบสถ์เป็นอาคารข้างฝาที่ทำด้วยไม้และหลังคาเป็นสังกะสียังไม่มีพระพุทธรูปไว้ประกอบพิธีไหว้บูชาสักการะให้กับคนซึ่งมาทำบุญกราบไหว้พระในโบสถ์และผู้เฒ่าเก่าแก่ซึ่งสมัยนั้นหลวงพ่อแดงเป็นเจ้าอาวาสได้ปรึกษากันว่าต้องไปหาพระพุทธรูปองค์ใหม่มาไว้ที่โบสถ์เพราะที่วัดมีแต่องค์เล็กๆจึงได้พากันไปที่วัดแห่งหนึ่งที่อยู่ฝั่งตลาดวังกระโจมในเขตอำเภอเมืองเพื่อไปขอพระพุทธรูปมาประดิษฐานเพราะที่วัดนั้นมีพระพุทธรูปหลายองค์ซึ่งวัดดังกล่าวตั้งอยู่ริมแม่น้ำนครนายกการเดินทางค่อนข้างลำบากได้ล่องเรือไปที่วัดก็ได้ขอบูชาพระพุทธรูปมาบูชาหนึ่งองค์แล้วนำลงเรือข้าวของแม่คำมูลแสงทองล่องมาทางคลองเหมืองผ่านท้องทุ่งลัดเลาะมาจนถึงบ้านสแกซึงขณะล่องเรือมาได้เกิดฝนตกลมแรงต้องวิดน้ำออกจากเรือตลอดทางพอถึงวัดสแกซึงได้อัญเชิญหลวงพ่อไว้ในแท่นปูนขนาดใหญ่ภายในพระอุโบสถจากนั้นจึงทำให้วัดสแกซึงมีพระพุทธรูปองค์ใหญ่ไว้ในโบสถ์ไว้กราบไหว้บูชาตั้งแต่นั้นมาจนถึงขณะนี้ราว 149 ปี ไม่มีใครทราบเลยว่า นิ้วเท้าข้างขวาขององค์หลวงพ่อเกินมา 1 นิ้วจากปกติ 5 นิ้ว มี 6 นิ้ว และยังไม่มีชื่อเรียกองค์หลวงพ่อในขณะนั้น สร้างความแปลกประหลาดมหัศจรรย์ให้กับชาวบ้านเป็นอย่างมาก และนี่คือเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากกันในวันนี้ ถ้าฟังแล้วมีประโยชน์ โปรดส่งต่อเพื่อเป็นธรรมทาน การให้ธรรมะย่อมชนะการให้ทั้งปวง อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับฟังเรื่องราวดีๆในครั้งต่อไปค่ะ